วันนี้เดี๋ยวเรามาดู Fortuner Leader S ป้ายแดงนะครับ ลูกค้าขับมาจากอยุธยา เข้ามาอัปเกรดฟังก์ชันกับร้านเรานะครับ เดี๋ยวมาดูกันเลยนะครับว่ารถรุ่นนี้มีอะไรที่ยังขาดอยู่บ้าง อย่างแรกเลยนะครับ ฝาท้ายของรุ่นนี้นะครับยังไม่ใช่ระบบไฟฟ้า เวลากดเปิดแล้วต้องใช้มือยกดันขึ้นครับ ฟังก์ชันกล้องรอบคันรถรุ่นนี้ก็ไม่มีมาให้ครับ มีเฉพาะกล้องถอยหลังซึ่งของเดิมนะครับไม่ค่อยชัดเท่าไหร่ แถมไม่มีเซ็นเซอร์ไว้บอกระยะเวลาถอยหลังอีกด้วยครับ และสุดท้ายนะครับเซ็นเซอร์เตือนมุมอับ บี เอส เอ็ม นะครับรุ่นนี้ก็ยังไม่ให้มา ลูกค้าเลยอยากอัปเกรดใหม่ทั้งหมดครับ เอาให้จบในครั้งเดียว ติดตั้งแล้วเป็นยังไงบ้างนะครับ เดี๋ยวมาดูกันเลย นี่นะครับฝาท้ายไฟฟ้าตรงรุ่นของเรา ติดตั้งแล้วนะครับ สามารถสั่งเปิดปิดอัตโนมัติได้ถึง สาม ระบบ อย่างแรกนะครับใช้ kick sensor ลูกค้าจะถือของหรืออะไรอยู่นะครับก็สามารถเตะเปิดได้ทันที หรือใครไม่อยากเตะนะครับสามารถกดได้ที่รีโมทโดยกดปลดล็อก สาม ครั้งครับ ฝาท้ายก็จะเปิดขึ้นให้เรานะครับ แล้วก็ยังมีปุ่มกดเปิดปิดฝาท้ายแบบ manual ให้ที่ด้านหลังและด้านหน้าของตัวรถเลยครับสำหรับรถที่มีฝาท้ายใหญ่แบบนี้นะครับ การใช้งานนะครับจะสะดวกขึ้นมากเลย อย่างที่สองนะครับลูกค้าติดตั้งใหม่เป็นจอ Android พร้อมกับกล้องรอบคัน สามร้อยหกสิบ องศา รุ่น Harmonic คิว เอ็กซ์ สิบ Pro ครับ เมื่อติดตั้งแล้วนะครับ เราจะสามารถเห็นภาพรอบคัน สามร้อยหกสิบ องศา กดดูภาพรอบคันทุกมุมมองได้ที่หน้าจอเลยนะครับ นอกไปจากนี้นะครับ ลูกค้ายังเลือกติดตั้งกับเซ็นเซอร์ถอยหลังระบบ แคน bus ตัวนี้เมื่อติดตั้งแล้ว จะมีภาพเรดาร์บอกระยะเวลาถอยหลังขึ้นที่หน้าจอเลยนะครับ โดยเมื่อเราเริ่มถอยรถเข้าใกล้วัตถุนะครับ ภาพเรดาร์จะเป็นสีเขียว เมื่อถอยเข้าไปอีกก็จะเป็นสีส้ม จากนั้นก็จะเป็นสีแดงเตือนให้เราหยุดทันทีครับ และอย่างสุดท้ายนะครับ ลูกค้าเลือกติดตั้งเป็นเซ็นเซอร์มุมอับ บี เอส เอ็ม ตัวนี้นะครับเราจะเลเซอร์พร้อมติดหลอดไฟที่กระจกให้ลูกค้า พร้อมกับติดเซ็นเซอร์ที่ด้านในกันชนหลัง ถ้ามีรถยนต์หรือรถมอเตอร์ไซค์ตัดผ่านด้านข้างของตัวรถนะครับ ก็จะมีไฟแจ้งเตือนที่กระจกแบบนี้เลยครับ โอเคเรียบร้อยครับสำหรับใครที่สนใจอัปเกรดฟังก์ชันให้รถ Fortuner นะครับ ทักแชทเข้ามาได้เลยครับที่ร้าน PL MOTOR นครปฐมขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ